ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพวกผมโรเบิร์ต Channel นะ นี่ผมก็จะมาเล่น Minecraft survival Hardcore ต่อที่ตอนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะ วันนี้ผมจะมาสร้างสิ่งที่มันแตกต่างออกไปนะฮะ แต่ยังไงล่ะ นี่มันแตกต่างก็คือ อย่างแรกอย่า ผมจะสร้างอะไรดีนะ <laughs> คือที่แรกไก่จะสร้างเครื่องผลิตนะครับ แต่ว่าคิดว่าคือไก่จะสร้างเครื่องผลิตหินอะไรประมาณเนี้ย เครื่องผลิตหิน obsidian แล้วก็ฟาร์มอัตโนมัติแต่ว่าพอดูไปดูมา redstone เราไม่มีนะคือคือการที่เราตั้งนี้แล้วเราไม่ได้ redstone มาเลยนะไล่ได้แค่ไม่กี่อันนะซึ่งมันไม่พอ นะได้มาเท่าไหร่วะ ได้ไปแค่นี้สิบแปดอัน นะ ไม่พอทำนะ เอ้ยเซ็งนะ ผมว่าลงผมลงลึกมากเลยแต่ยังไม่ได้เอ้ยไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะลงแบบเบาๆอืมก็ ก็อย่าทำอยากทำฮะแล้วได้เจอเพชรไปด้วยนะ อืมอย่างที่บอกเรายัง ไม่มีแร่ อืมเก็บไม้ดีกว่า ฟืน ผมว่ารำคาญไก่มากตอนนี้ เดี๋ยวไก่จะฆ่าแล้วไม่ไม่ใช่จะฆ่า ไก่จะย้ายไปในฟาร์มตรงนู้นนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ไก่จะย้ายไปตรงนั้นนะ ไก่จะย้ายไปอยู่นะ อยากไปที่บ้านรำคาญแล้วเหลือเกินนะ ไก่เยอะมากรำคาญรำคาญ ผมไก่อยากปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วแหละ เลี้ยงไก่แล้วก็เอาไปปล่อย คนดีมาก ผมเล็กผมหมดเดี๋ยวผมจะย้ายทำการย้ายนะผมไม่เชิงย้ายนะก็จะเริ่มผสมพันธุ์ไก่ใหม่หมดเลย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มต้น อันนั้นเกินไปนะครับ อืมเดี๋ยวจะ ย้ายไก่นะย้ายดูเลย ย้ายวิธีย้ายผมผมมันย้ายยังไงนะ ย้ายกันเหนื่อยแน่ผมว่า ไก่ต้องคอกเยอะมาก <coughs> อืม อืม สักครู่นะขอเก็บฟางข้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บเมล็ดข้าวก่อนเพื่อขนมปังในผมไว้คราฟทีหลังนะเก็บไปก่อน ไก่กี่ตัวดีวะวางแผนก่อนนะก่อนที่จะทำอะไรต้องวางแผน คิดก่อน ว่าสิบตัวเกินพอแล้วแต่เดียวทั้งคอกแม่งเลยอะ จะได้มีกินเยอะๆนะเอาทั้งคอกไปเลยน่าจะดีกว่านะครับอ่ะเอาทั้งคอกสรุปว่าเอาทั้งคอกนะโอเคเอาทั้งคอกเอาทั้งคอกโอเคโอเคอืม เอาทั้งคอกอะไรดีแล้ว สิบสองอัน ผมต้องทำการย้ายไปตรงนั้นน่ะ นี่ตรงนั้น อืมเดี๋ยวต้องไปคราฟขวานมาก่อน หนึ่งสอง ก็ขวาน จึบ จึบ จึบแต่ อ่าทำลายไก่ทำคอเว้ย อืม ผมย้ายจริงละ ไม่ไหวละ รำคาญไม่ใช่อะไรผมรำคาญมากเลยไก่ร้องดังมาก น่ารำคาญชิบเป่งเลยอ่ะ อืม น่ารำคาญชิบหายแล้วต้องย้ายแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมหมดความอดทนแล้ว รำคาญมันร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กยี่สิบสี่ชั่วโมงนะร้องไก่ร้องแบบไก่อะ เอ่อจะฆ่าหมดก็ไม่ได้นะ กว่าได้เท่านี้ถือว่าเยอะมากกว่าจะได้มาเป็นกองทัพไก่นะ ลำบากลำบากพอตัวนะ เย่มาดูธรรมชาติที่ไหนครับ นี่มา นี่ครับกองทัพไก่เขาจะตามมาแบบนี้นะ โอ้โหเยอะมาก ไก่บางส่วนก็ยังอยู่ปล่อยไปเราแค่นี้พอเราไปเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ โอ้โหไก่ ไก่มากมายมหาศาลจริงๆนะ <laughs> นี่ไก่ที่ผมเพาะพันธุ์มาได้นะ เยอะมาก เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยกดชิปเดินแม่งเลย อ่าค่อยๆเดินฮะ อย่าตกน้ำซะแล้วจะพวกไก่ มหาศาลมาก เฮ้ยไม่แตก ไก่กระจายหมดเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหไก่ ไก่กระจาย เหลือเท่านี้พามีกองทัพแม่งเหลือเท่านี้ มันแตกคือมันแตกแถวมาเลยนะมันชนสิ่งกีดขวางแล้วมันแตกแถวมาเลย เออเท่านี้ก็เยอะอยู่ผสมพันธุ์เรื่อยๆ แอเสร็จกลวยไก่โง่เอ้ย จะพวกไก่โง่ ต้องไปล่ออีก โอเคอะปิดทางเอาแค่นี้พอนะ เอาผสมพันธุ์ได้เยอะกว่านี้ ที่เหลือผมฆ่านะไปทำเนื้อไก่นะ <laughs> เนี่ยเท่านี้ก็พอแล้วผมว่านะ มาที่เหลือผสมพันธุ์นะ เนี่ยใส่เข้าไปผสมพันธุ์นะ นี่ ผมผมไม่คลิกเรียงตัวผมคลิกมั่วๆเลยเพราะไก่มันเยอะ คลิกมั่วเลยฮะ โอเคนะโอ้ผสมพันธุ์ไก่ไปเรื่อยๆที่บอกนะฮะอืม ผมจะผมคลิกมั่วเลยผมไม่เรียงตัวแหละเพราะไก่มันเยอะมาก ไก่ไม่เยอะจริงๆนะผมก็ไม่ผมก็ไม่คลิกจะคลิกรายตัวอะไรผมก็จะคลิกมั่วๆไปเลย นะตัวไหนได้ตัวไหนเอาไป คลิกมั่วนะเพราะไก่มันเยอะมาก อืมตัวนี้ตัวไหนดีอ่าคลิกมั่วๆมันก็ได้อันนี้แหละ ตัวนี้เอาตัวนี้เอาหมดตัวนี้ผสมพันธุ์หมดแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ ผมต้องย้ายกล่องเก็บไข่มานะอย่าบอกเออลืมไปนะว่าไข่เราก็มีเยอะอยู่นะ ผมไม่จำเป็นต้อง แต่รู้สึกว่าไก่มันจะแบบว่าเยอะมากนะ โอ้โหไก่นี่ปล่อยออกมานี่เยอะเต็มทุ่งเลยนะ เยอะจริงๆเยอะมาก ไก่แม่งเต็มทุ่งเลยนะ ไล่ฆ่าแล้วมันเยอะเกินไปมันเดินป้วนเปี้ยนบางทีมันก็เยอะเอ้ยลูกไก่อะค่ะ มันเยอะเกินโอ้ไก่เต็มทุ่งเลยครับผม เดี๋ยวเราดูนะเลี้ยงมาตลอดยี่สิบปีนะถุย ตลอด ตลอดหลายตลอดหลาย part แล้วดูนะมันไม่ได้กี่ตัวเป็นการย้ายนะบอกเลยผมย้ายยิง รำคาญเสียงนะ เราย้ายไปสู่ที่ที่ดีกว่า ตรงนู้นดีกว่าเยอะ ปลอดเรื่องมลภาวะเสียงแน่นอนเห็นไหมไก่ก็ ไปธรรมชาตินะเออมันได้ไปบ้วนเปี้ยนผมจะได้ไม่ต้องเหงามากนะเออนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะ อย่างหนึ่งผมจะได้ไม่ต้องเหงา ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะ อาจจะเอาไปใช้ปลูกผักในอนาคตมั้งหรือไม่ก็เลี้ยงสัตว์อะไรวะเนี่ยให้มันอยู่ในนี้ ก็เริ่มบอกขอบคุณสำหรับ สี่พัน Subscribe นะนะใครได้กดติดตามแล้วรบกวนช่วยดูดูกันด้วยนะไม่ใช่ติดตามแล้วไม่ดูนะเสียใจนะฮะ เจ็บอ่ะ ที่ผมมาแคส Minecraft เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบเกมนี้นะ ถ้าอยากพูดใครยังไม่ผมต้องมีคำถามสักวันเลยว่าเกมแรกที่ผมเล่นในคอมพิวเตอร์เกมอะไรเกมแรกในชีวิตผมนะก็คือ Minecraft นี่แหละเกมเกมแรกในชีวิตผมเลยที่ผมรู้จักนะ ใน พี ซี นะไม่ใช่รู้จักเลยเกมที่เล่นเกมแรกที่เล่นในคอมนะ อืม เป็นเกมแรกที่เล่นแล้วแล้วก็ติดด้วยนะตอนนั้นนานแล้ว นานแล้วเกมแรกที่ผมเล่นตอนแรกผมเล่นใน Android ก่อนนะเกม Minecraft เนี่ย ตอนนั้นพี่ผมแนะนำให้เล่นใน Android อะ พอเล่นไปเล่นมาใน Android ผมเบื่อนะจากของมันน้อยนะอันนั้นเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดศูนย์จุดศูนย์ นะใน Android เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะสมัยนั้นนะก็เออนะตุกดีนะ แต่พอเล่นไปนานๆเนี่ยผมก็เริ่มจะเบื่อใน Android ก็เลยหาข้อมูลนะ ผมสงสัยว่าเอ้ยมันมีแบบ พี ซี ด้วยเออก็ลองดูนะ ในแบบในแบบใน พี ซี ก็มีนะเออน่าสนใจว่ะของมันเยอะกว่าด้วยนะ แถมมีไอ้ mod เสกของนะทีแรกผมนึกว่าไม่ใช่ mod ทีแรกน่าจะเป็น option ในเกมอยู่แล้วนะก็เลยคิดว่าไม่ใช่ mod เลยของเยอะด้วยเฮ้ยมีระเบิดนิวเคลียร์ด้วยใน พี ซี ไอ้เหี้ยเลย <laughs> ผมคิดว่าน่าจะของเกมนะเออท้ายเป็น mod นะก็ คิดอย่างนั้นนะทีแรกก็เลยมาเล่นนะ จบนะใน พี ซี ก็มีอะไรมากมายกว่าใน Android เยอะนะ นะครับก็เลยติดเลยฮะเกมนี้ถึงก็ติดเลยฮะ ในแรกๆนะครับโอ้ไก่ออกไปออกไป พาแมงหมดเลยมีเยอะแล้วไก่ประชากรเหลือเฟือพวกนี้ ประชากรมันเยอะเกินต้องมีการฆ่าทิ้งบ้างนะโหดร้ายไปหน่อยก็เถอะ แต่ผมจับไปกินนะไม่ได้เอาอาหารไปทิ้งขว้างอย่างไร้คุณค่านะฮะ หมายถึงธรรมชาติแล้วผมหมดใจไหมที่จะเอาไปนี่อย่างนี้นะ ฆ่าอย่างมันนะ โอ้ต้นผมความคิดผมนะแต่ผมอยากอยากจะปล่อยมันเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้มากนะแต่ผมก็ อดใจไม่ไหวที่จะฆ่าเพราะไก่นี่แม่งน่าฆ่าสัตว์เลยนะนี่ เห็นเลยมันนะโดนแดกแน่ เฮ้ย critical เฮ้ยเฮ้ยยากบังไว้ critical เดี๋ยวนะกลับบ้านไปนอนก่อนนะ creeper เดี๋ยว monster เยอะกลางคืนนะ โอ้ตรงนี้ไข่เต็มเลย เรามีไข่เยอะแล้วนะ นอนก่อน ไก่เยอะมากนะครับ อืม อ่าเช้าแล้ว อืมเหล็กเหล็กเสร็จแล้วนี่ ไก่ต่อเลย ทองเสร็จแล้ว อืม ป๊อปปี้มาดีกว่าลก อืมโอเค เหลือไก่สักแค่นี้ก็เกินพอแล้วผมว่าแค่นี้พอแล้ว เราจะไปผสมพันธุ์ไก่กันต่อนะไม่ใช่ผสมพันธุ์ดิอาจจะไปเพาะพันธุ์ไก่นะฮะ นี่เอาไข่มาเลยเยอะๆเต็มเลยสะสมมาเป็นสองสามชาติแล้วล่ะ เยอะๆนะฮะ วิ่งนี่รออะไรฮะ กินขนมปังก่อน ลูกกิ้งมีเลือดไม่ค่อยไปนะเมาผมเริ่มจะไปแล้วแหละ เมาส์กากมากเลยผมเน้นใช้งานนะเมาส์ไม่ใช่เมาส์เกม gaming อะไรหรอกเมาส์กากๆอะทำเมาส์ทำงานเนี่ย โอเคทีนี้หมดไข่ ไข่ที่ผมไว้ทำอันนั้นได้นะ ทำ mission เออ achievement ในเกมในการ craft เค้กนะ อืม ไก่ก็ลดไก่ก็ลดจำนวนลงมาเยอะนะก็ดีแล้ว ผมกะจะจำกัดประชากรแล้วไม่เกินสักร้อยตัวนะอืม วิธีใช้กด เอฟ สาม ได้นะตอนนี้มีประชากรทั้งหมด ผมไม่แน่ใจมันดูตรงไหนนะ อืมดูก่อนนะ เอ๊ะหรือว่าดูตรงเนี้ยไอ้ ข้างบนอ่ะไอ้ที่ออ่ะ เอ แอล อ่ะตอนนี้สามร้อยห้าสิบเอ็ดหรือครับผมไม่รู้มันดูตรงนั้นหรือเปล่านะมั่วๆเอา อ่าผมว่าน่าจะดูตรงนั้นแล้ว ดูจำนวนในพวกสัตว์อะไรไปเนี่ยสัตว์ในเกมนั้นสิ่งมีชีวิต อืม อืม เฮ้ยค้าง อืม ไอ้เฮ้ยไก่เกิดยากมากเลยปลาไข่เนี่ย เพราะมันกลับมาเล่นง่ายสุดแล้วแต่ขี้เกียจนะเอาไข่มาปลาเล่นแล้ว มาปลาเล่นเนี่ย อืมจะหมดละ เฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไม่ใช่เดี๋ยวไก่ตาย โหแล้วลูกกิ้งผมนี่ สวยมากเลย เออใช้ใช้ทนใช้ไหมฮะ แต่แต่ข้อดีเมาส์ผมก็คือมันจะเสียงเวลาคลิกเนี่ยมันจะเบาดีนะ เวลาคลิกซ้ายจะไม่มีเสียงเลยนะอยากผมคลิกจนเฮี้ยนหมดแล้วนะคลิกจนแบบว่าเมาส์มันไม่ไม่มีเสียงเลยคือติดกันแล้วนะ นี่ก็เรามาต่อไปนี้เราจะเราก็จะมาผสมพันธุ์สัตว์กันต่อนะครับ ไข่นี้ปาไปที่อื่นก่อนดีกว่า มา อ่า จะมาผสมพันธุ์สัตว์ต่อนะเดี๋ยวผมก็กะจะสร้างอันนั้นนะ ไอ้หนังอันนั้นนะ ไหนวะ อืมที่เออบุ๊กอะไรเออหนังชั้นหนังสือนะแล้วก็มาทำโต๊ะ enchant นะ โดยชั้นนี้ถามมีพอยัง นี่อุปกรณ์ยังไม่มียังขาดหิน obsidian นะในการสร้างโต๊ะ enchant นะ ยังขาดหิน obsidian นะ ไอ้ขุดเพชรตัวนี้ผมก็สามารถสร้างได้แล้วเนื่องจากมี diamond สามอันนะตอนนี้ ที่มีสามอันพอดีเลย พอที่จะสามารถสร้าง งั้นก็พอนะที่จะสามารถสร้าง โต๊ะ enchant ได้นะ อืม คาหมด อืม แต่ว่ายัง เออ ช่างมันเถอะ ผมไม่แน่ใจจะสร้างไหม เดี๋ยวผมจะค่อยไปลงถ้ำอีกทีนึงแหละ แต่ผมจะขอไม่อ่านนะ ลงถ้ำแบบรวดเร็วนะ ไปหานิดหน่อยไม่ต้องอ่านหรอก อืม ต่อไปนะ part หน้าเดี๋ยวจะสร้างฟาร์มข้าวอัตโนมัติกันนะ ผมจะลงไปหาแร่มาก่อนนะ นะ อย่าเพิ่งดูถูกผมนะ Minecraft นะ ประสบการณ์เล่นสี่ปีเยอะ เยอะอยู่อะ นี่ผมเล่นได้ขนาดนี้ก็เยอะนะ ในหมู่ hardcore คือเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะสำหรับผมนะ ผมไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลยนะในหมู่ hardcore ปกติคือตายก่อน อืม นะ อ่ะ ตอนนี้เรามาทำ achievement นะ achievement หนึ่งอะ ทำไมครับ ทำเค้กนั่นเองนะ น้ำตาลเรามีแล้ว อืม ต้องใช้น้ำตาลสองอันนะฮะ การทำเค้กแล้วก็ไข่ไก่นิดหน่อย ไข่ไก่นี่เก็บตามรอบบ้านได้เลย ไม่มีเหรอ เนี่ยยังมีอยู่ ไก่สองอัน ว่านมฮะ นม อืม ไอ้ถังน้ำเทตรงไหนก่อนดิ ต้องเอาน้ำไปเทก่อนนะ อืม น้ำเทไปก่อนนะ อืม ใช้ฟางข้าวด้วยนะฮะ ในการทำ ทำเค้กหนึ่งอันนะ เดี๋ยวฟางข้าวสองอัน นะครับ แล้วก็ถังนมไปตักจากวัวมานะ คลิปบุ๊กก็ได้เลยนะ อืม ผมไม่นึกว่าเกม Minecraft ไก่จะออกลูกเป็นตัวนะฮะ <laughs> บ้าแล้ว เออ วัว เก็บเก็บ เดี๋ยวต้องครับ วิธีคราฟไอ้เค้กเนี่ยผมก็ลืมเหมือนกันนะ คือเดี๋ยวจะคราฟมั่วๆเอานะ เอาที่พอจำได้นะ ลืมละ มันคราฟแบบนี้แน่เลย ผมเดาไว้ก่อนนะ คือลืมมาด้วยนะ ไม่ได้ <laughs> ทำบ้าอะไรกูเนี่ย อืม เฮ้ย ผมลืมไข่ไก่บ้าจริง ลืมลืมลืมไข่ลืมไข่ ลืมลืมลืม เข้าบ้านก่อน ลืมไข่นะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาเรามีเยอะ เหลือเฟือเลย อย่างนี้ใช่ไหม ตั้งแบบนี้ ไข่ตรงกลาง อย่างนี้ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ เอาแล้วค้าไงวะ ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ลืม แบบนี้วะ แบบนี้แน่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมวะ ไม่ใช่เหรอ ครับไงอ่ะ หรือใช้ฟางข้าวสามอัน อ่ะเดี๋ยวผมมาหาข้อมูลมาก่อนนะ ลืมจริงๆ ลืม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  คู่เนี่ย โอเคผมหาแล้ว ต้องใช้ถังนมอ่ะ อีกอันนึงกับฟางข้าวอีกอันนึงอะ โถ่เอ้ย แต่ผมเมื่อก่อนมันใช้แค่สองอันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวผมมั่วเอง เอาเสียงร้อนมา อะไร อืม เทน้ำทิ้งเลย ผมจำ ผมจำผิดแหละ เออ ไม่เป็นไรครับ ผิดผมเองครับ เอ้ย วิ่งไม่ได้ หิว ตอนนี้เวลก็สี่สิบกว่า ก็มาสี่สิบแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เอนชาเลยเนื่องจาก ยังสร้างไม่ได้นะ เพราะว่าคราฟในบ้านเนี่ยมัน มันไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราก็ชนะ เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ achievement ตรงนี้ คราฟเค้กนะ เคลียร์เลย ของนมตรงนี้นะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นน้ำอ่ะ เฮ้ย ไอ้ห่า เฮ้ย เห็นไหมเมื่อกี้ผม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้เหี้ยบั๊ก เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณมาก <laughs> หน้าประตูพอดีเลย อืม เนี่ย ใส่ไปอย่างนี้นะ ชีวิต ชึบ เค ออกมา เนี่ย เห็นไหมครับ achievement เคลียร์หนึ่งอย่างแล้ว โว้ย นี่ครับ achievement เคลียร์แล้ว การคราฟเค้กนะ ต่อไปต้องขี่หมูบินนะ หมูบินลงจากเขา เดี๋ยวผมจะสอนเคลียร์ด้วยนะ เค้กตั้งไหนดีเลย ตั้งหน้าประตู เคลียร์ไปแล้วนะ บอกแล้วผมจะไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆนะ จนยันถึง Ender Dragon นั่นแหละ ผมจะเคลียร์ไปอย่างนั้นนะ สำหรับ part นี้ขอจบไปเท่านี้ผมไม่อยากให้ยาวเกินนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้